มาเบิ่งเห็ดไข่ยักษ์ เบิ่ง
พ่อแล้วบ่
เห็ดไข่ยักษ์ แต่เรา มันมีสองดอกตัวนี้ดูดอก
โอ้ย
<laughs> เห็ดไข่ยักษ์ บ๊อบ
อื้อหือ
อือ
คือดังปัว
ไงเออ
ปาด โดยนี้เพิ่นก็ขึ้นละ ตะไคร้เด้อจ้ะ
หอมครับพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอกันหนึ่งมือค่ะมื้อนี้ เฮากะอยู่ลำพูนคือเก่าเนาะค่ะพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาขึ้นดอยสูง
แม่นครับผมดอยสูง
สูงสูง
สูงสูง
<laughs> มารอเบิ่งค่ะเนาะ รอเบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
ช่วงนี้เฮ็ดก็สิบ่ค่อยเบื่อว่าเบื่อหวาเนาะ
จ้า
แต่ก็มีพอได้เก็บพี่น้อง
ไป
เดี๋ยววันนี้ลุ้นเบิ่งเขาสิได้เฮ็ดหยังเนาะสาวกิม
จ้า ไปลุ้นไปโชว์น้ำกันค่ะ
ครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็ไปไล่หาเห็ดตะไคร้เห็ดแดงก็ได้มาบ่หลายฝนตกใส่อีกต่างหาก
ฝนไหลเลยบ่ขึ้นดอย
เออมื้อนี้ก็เลยขึ้นดอยใกล้ๆบ้านเนี่ยล่ะพี่น้อง
จ้า
ไปไปรุ่นไปลุยน้ำกันครับผมมื้อนี้ไปพี่น้องนาเล นาเลนานวล นี่ครับ
ว้า บ่ได้
ดี กี่เห็นบ้านเพิ่นลงไปผู้หนึ่งมันก็ได้เป็นเห็ดร่วมเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเฮ็ดดินเพิ่น
เพราะว่าเห็ดดินเห็ดดินก็หมายถึงเห็ดร่วมเนาะ เห็ดดินหมายถึงเห็ดทั่วๆไป ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจเฮาเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุน เห็ดจากครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อครับผมขอบคุณหลายๆมาเห็ดอย่างเห็ดตะไคร้ ปีนี้นี่ดอกนี้ได้บ่
เออได้ได้
ได้ได้
อู้พอดานเพิ่น นี่แหละดานเฮ็ดไข่
ปีนี้รู้สึกว่า หาอยู่หากินยาก
เฮ็ดไข่ออกหน่อยเนาะปีนี้เนาะ
จักหน่อยเนาะ
ฝน
ปีที่แล้วหลายคักพี่น้องเลย
ฝนบ่ดี
อาจจะเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนนี่ละ
แม่นค่ะ อันนี้ถือว่าฝนบ่ดีเลยเนาะฟ้าบ่หลุด
แม่นครับฝนบ่ดีปีนี้ ที่ด่านเห็ดก็เฮาก็บ่ได้ว่าสิจำได้ทุกด่านเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดอยเนาะ
งูยางบ่ทั่วดอก
อืมย่างบ่ทั่วดอก
ดอยสูงใหญ่
โอ้ดอกเฮ็ด
นี่ได้เด้อค่ะ
ได้ได้
ตำปนได้เนาะ
จุ่ม
จูมเพิ่น
เดี๋ยวได้เห็ดป่นไปตำป่นตำแก้วกับทักหาได้เด้อครับผม ก็ถือว่าเป็นการ อุดหนุนซอยเหลือกันเนาะ ซอยเหลือคนทำมาหากินพี่น้อง <laughs> นี่นี่กระดอกนึง ถือว่า ซอยเหลือคนทำมาหากินอีกทางหนึ่ง
ขึ้นบ้านเบิดมีไผขึ้นมาเลยจ้ะ
ใส่ดอกหนึ่ง
โอ้น
พูนหัวขาวๆไป
ด่านใหญ่เลยบน
ด้านนี้ ปีที่แล้วนี่ก็ออกขากออกเนี่ยปีที่แล้วเนาะ แต่ละด้านพี่น้องก็เห็นตัวในคลิปปีที่แล้วถ้าผู้ใด ได้เบิ่งปีที่แล้วเนาะ
ฝนมันทรง นี่ฝนมันทรงฝนถิ่มช่วง อืมค่ะ
แมงแทะแมงเจาะ หาเบิ่งจักหน่อยมันสิมีพุ่นเด้เทิงๆได้บ่ดอกนึง
ไหน
แนมเห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นสิได้บ่เพิ่นอาจจะเน่าจังซี่แหม โอ้เน่าอีหลี
เงาสวย
เน่า ดอกนี้เน่าบ่ได้ ไป น่าเลยครับผม แต่เวลาเราไปต้มไปลวกแล้วสีเพิ่นก็สิเปลี่ยนไปเด้อพี่น้อง เพิ่นสิบ่ได้เป็นสีนี้เด้อครับผม สีอาจจะออกไปเนาะนี่ จะไข่จุ่มหนึ่ง กำลังงามๆ ตะไคร้ โอ้ยหอมครับพี่น้องเลย โอ้นี่มีอีกสอง กำลังจุ่มๆเลย เอ๊บ
มาเลยสีม่วงชมพู ดอกยังแข็งดีอยู่เด้อจ้ะ
ฝนตกน้อยๆเนาะเมื่อคืนเนาะ
ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดนาเหลเห็ดตะไคร้เนาะ เห็ดละโงกเห็ดเผิง
บ่มี
บ่มีเด้อค่ะเพิ่นเบิด รุ่นเบิดชุดไปแล้ว
เห็ดละโงกพูนเพิ่นว่าเดือนพฤศจิกาอันนี้ครับ
พูนดอก
เดือนพฤศจิกาก็บ่ได้มาแล้วเนาะ เพราะเขาต้องปลูกผัก
ดอกใหญ่ดีเนาะ ดอกใหญ่ดอกหนาดี โอ้ดอก
หลายดอกอยู่ดิ
จนเน่ากันมีมัน โอ้นี่บ่ได้ค่ะ นี่ได้อยู่ ก็สิเลือกเอาเนาะค่ะ เลือกเอาดอกนุ่มๆเพิ่น
พี่ดีดอกหนึ่งได้บ่ ตะไคร้แต่ว่านอดอกนี่พี่น้องโอ้ สงสัยจะ แก่จัดครับผมบ่ได้เบิ่ง ไปเป็นเชื่อเขาเนาะ ยางเขายางจิกจิกตีนจิกขอโทษที่ว่าบ่ม่วนเด้อพี่น้อง
โอ้ นั่นดิ
จิกเท้า
เฮ้ย บ้านเพอเวอร์อยู่
ใส่
เฮ็ดไข่
ไอ้ดอกนี้จะงามเนาะ
อุ้ย กำลังบานเลยค่ะ
กำลังบาน
อืม พอดีเลยเนาะ ไอ้ขาเพิ่นอยู่บันได
ดอกเดียวนี้นะ
สอง
ใช่
นี่เห็นอยู่ขาวๆเพราะว่าเฮ็ดไข่แล้ว
ไอ้ปุ่น เฮ็ดไข่แล้วนะ
แม่นบ่
เนียน
ด่านเพิ่น
ถ้าปกตินี่เพิ่นบ่ได้ออกดอกสองดอกได้พี่น้อง
สอง บนหนึ่งเด้นี่
เออ
ลูกมันก็มี
ขาวพรืดเลย ฟ้าที่เป็นจังสี
โอ้แมงเถะ
ทัดค้างเถอะทัดค้างเถอะ
ไห้
ไม่ใช่ขาเอง
ได้เนาะเสียดายค่ะ
ตำปน
หอมขนาด
จุจี จุจูม ก็แดงหน่อย
ตัวแดงน้อย แกงเสบแกงหวานเด้อจ้ะ
พี่น้องทำหาหลายหลายตัวนี้พี่น้องเลย ก็แดงหน่อย ถึงพี่นาสิเป็นยังไง
เก็บ ที่เขาเก็บอยู่ขุนยวมเนาะค่ะ
แม่นเก็บอยู่คุดวมโอ้ยหมูบักใหญ่พี่น้องเลย แกงแซ่บค่ะแกงหวาน พี่น้องนั่งถามถามเท่าซุมือถามหาเห็ดกอแดงหน่อย
โอ้
ดอกใหญ่เนาะวันนี้มีสองดอกเลย
นี่
ใต้ต้นไม้
ดอกใหญ่ดิค่ะ
มาเลย
จุ่มหน่อยเลย เพิ่งสันโบแมนปะโถเอง
จ้ะ
มันเคยออก
ทั้งปีทั้งสันแล้วหลาย
เฮ็ดนานดอกใหญ่ๆ สีม่วงเข้มเนาะ งาม
ขึ้นวันหนึ่งครับ กำลังจุ่มๆเลย
โอ้ ดูเม็ดไข่ค่ะ อือหือ ไป ดอกนั้น
ไปโอ้พี่ เนี่ยบ่เห็นตัว
ด่านเห็ดเนาะแบบนี้เนาะ
นี่แล้วมองด้านเห็นเลย ยามเพิ่นหลายจะสิทนเก็บ ฝนบ่ดี ฝนตกบ่ต่อเนื่องพี่น้อง
โอ้โห
กำลังงง กำลังงงเลย
อุ้ย
งามเนาะ
กำลังงามเลยค่ะ
โอ้จุ้ย ดินแห้งเนาะ เสียงคักดีเลย
ออกเสื่องแห้งเนาะ
ให้พวกสารเคมีลบในบังเกอร์เนาะ
อืม อ่ะ
โอ้ งาม
ไข่ขาว
เบิ่งเห็ดไข่หยัก เบิ่ง เห็ดไข่หยัก แต่เรา มันมีสองดอกตัวนี้ดูดอก
โอ้ย
<laughs> เห็ดไข่หยัก
โอ้แล้วพี่น้อง
ดอกบานกับดอกตูม
น
คอยว่าเพิ่นสิแตกเพิ่นสิแตก
ี่ วันที่เฮาเคยได้เนาะ
นี่ดิดอกหนึ่งนั่นนั่น
ดอกตูมก็มี ปา
บักใหญ่เลย
ด
ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นกับต้นหญ้าเพิ่นสิบ่แตกได้พี่น้องเนาะนี่หญ้าคือกับต้นหญ้าก็เลยแตก
แมน
ตะไคร้ยักษ์
ที่ที่เฮาเคยได้นั่นแหละ
แม่น เออต้นนี่แล้วได้
เคยได้ให้ไข่ใหญ่
ที่เฮามาปีแรกเนาะ
แมน มา ให้ขาเพิ่น
สองดอกดอกนึงตูมดอกนึงบาน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาขาก่อนพี่น้อง
ราคาดีๆ บ๊บ
อื้อหือ
อือ
คือดังปัว
ใหญ่เด้อพี่น้องบักใหญ่เลยดิ
โมแม่นขายบักยังไงบ่
เออ
ปาด
สำคัญเด็กหน่อยเกิดใหม่จัง
พอ
ใหญ่โผดโพร
ดอกเดียวอิ่มเบิดเฮือนเบิดบาน
<laughs>
อู้
ใส่กระตาสติแตก ค่อยๆบาย
วางแบบนี้เลยเนาะ
เออสั่นละง่ายเลย
ตั้งบ่ได้ค่ะเดี๋ยวเพิ่นหัก
นี่ดอกจูมต่อ ยังว่าจะตกใจจึกเลย
โชคดีแล้ว
ครับอืม
ใหญ่คัก
ไข่หยักไข่หยัก โอ้ เป็นจังสี่
แม่งเทะเพิ่นทั้งขาง ตัดออกเนาะ
จูมใหญ่เลยเนาะ
นี่นะ
ทางแม่งเท
ใช่นะ
ตะไคร้ ด้านเห็ดเดียวพวกนี้
กำลังดิน
แต่ว่าด้านเห็ดห้อยคนยางกว่าซั่น
นานจนแป้นหมดเนาะ
จักยาลูเบิดไหมพี่น้อง พวกตาบดอกหนึ่ง น่าจิปนยิ้มอยู่ได้ดอกเดียวนี่
เฮ็ดปกตาบ
พวกตาบ
โอ
ดอกให้ญ่ได้ ดอกเดียวโคโล
โอ้น้ำลุม
มาพี่มา เออ ปนตัวเนาะ
ปุ่นนะ
ปนใส่ประตูจักสองโตคือว่าล่ะพี่น้อง มันก็ด้านหนึ่งด้วยเนาะ
แม่น ยางที่เราเคยเก็บ
หนึ่งดอก หนึ่งดอกแต่ดอกใหญ่
ออกบ่หลายเนาะ สุปีนี่เอ้ยเต็มด่านนะ
พี่เฮ็ดออกบ่หลายเด้อพี่น้อง พี่น้องสนใจก็ทักมาได้เด้อครับนี่ ทักแชททักไลน์มาได้ทักมาสอบถามได้ครับผม เอาบ่เอาบ่เป็นหยังเนาะสกิม
จ้า
ทักมาถามเบิ่งถือใจค่อยซื้อค่อยหากัน บ่ถือใจบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับผม ถามเบิ่งก็ได้ เป็นจัง ได้บ่จักซั่นบ่มีปลายทางบ่ผมบ่ได้เฮ็ดปลายทางไว้เด้อพี่น้อง บอกไปก่อนเด้อครับ
ไปส่งแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ไปส่งแท้แน่นอนพี่น้องบ่มีการโกงดอก หาไปเลยพี่น้องเจอหม่องละดอกสองดอก สะสมกันไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเป็นยามเพิ่นหลายๆครับบ่ได้เข้ามาเลิกปานนี้ดอก ขึ้นมาแล้วก็ต้องย่างหา นี่ครับพี่น้อง ชีวิตคนเฮาการทำมาหากินมันก็แตกต่างกันไปเนาะ ผู้เพิ่นมีความรู้มีการศึกษาก็เฮ็ดงานดีๆนั่งในห้องแอร์เย็นสบาย ถึงเวลาเลิกงานก็เลิกถึงเวลาเข้างานก็เข้า บ่คืองานหมู่เฮาเด้อพี่น้อง มันบ่ตายโตนะครับถ้าเฮ็ดถ้าเฮามันหาเฮาก็ได้อันนี้ถ้าเฮาบ่มันเฮาก็บ่ได้ บางครั้งก็ได้น้อยบางครั้งก็ได้หลายบ่แน่บ่นอนนะครับมันก็เป็นแบบอาชีพค้าขายแหละเว้าไปง่ายไป คือรอให้เพิ่นมาซื้อของเฮานะรอให้เพิ่นมาอุดหนุนของเฮา เฮาก็จังสิได้ เพิ่นได้ทำจากเพิ่นเนาะ หาเฮ็ดไปเรื่อยๆซี่ล่ะพี่น้อง ความรู้น้อยก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ จัดไป งามแฮงมันว่าเอ้ยแม่นดีดอก ขานวลหุบๆอยู่ ค่อยๆบายเด้อขาเพิ่นสิไล่
ตะกี้เนาะโอ้เป็น
แม่นแตะก่อน
แถวอยู่
โอ้เรื่องตะกี้ยังก็มีแต่แนวม่วนๆดอกพี่น้อง <laughs> ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ๆแฮงตะม่วน
คน คนบ่ซ้ำเพิ่น
เอ้ยงามอีหลีพุ่นน่ะ
ห้ามแห้งเนาะ
อ่ะ มาเลยลำเลย
อืม
บ่มี หม่องซิวแล้วเนาะมีแตกน้อยๆ
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ลงมานี่นี่
นี่
ดอยนี้เพิ่นก็ขึ้นหลายคือกันนะ ชาวบ้าน
โอ้สีเต็มตาเอาไปมา
มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวที่เว้าเรื่องอันนี้จักหน่อยเด้อพี่น้องเว้าเรื่องอัน พี่น้องละคนว่าอยากให้เก็บปลายทางเนาะ คือว่าให้เก็บปลายทางบ่นว่าเฮาสิให้คนส่งอันสินค้าตัวนี้เก็บปลายทางให้ผมเด้อครับบ่แม่นเด้อครับพี่น้องมันต้องมี มีขั้นตอนมีหยังหลายอย่างเด้
ส่งไปลงทะเบียนค่ะ
เออต้องไปลงทะเบียนลงหยังหลายๆอย่างเหมือนว่าผมสิสั่งเอาตัวนี้เก็บปลายทางให้ผมเด้อบ่แม่นเด้อครับ บางครั้งนี่สินค้าเก็บปลายทางเนาะ หนึ่งล่ะ ผมส่งของไปนี่คือผมต้องจ่ายแล้วซองใบแดงค่าส่งของ ต่อหนึ่งกล่องเนาะพี่น้อง ต่อหนึ่งกิโลไปบ่ยังไง ถ้าเกิด ผมจ่ายไปแล้วเนาะซองใบแดงถ้าเกิดไปถึงปลายทางปุ๊บ ปลายทางปฏิเสธการรับสินค้านี่ ตีกลับมานี่ผมต้องจ่ายอีกสองใบแดงเด้อพี่น้องเป็นค่าตีกลับมาอีก นั่นคือว่าผมต้องเสียไปแล้วสี่ใบแดงต่อสินค้าหนึ่งชิ้น
นี่ก็เสียง
แม่นเฮ็ดก็เสีย เฮ็ดก็สิเสียคือว่าผมผมก็อาจสิบ่ไปรับเอาคืนสินะอาจสิให้ ผู้คนส่งมันเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้จังซี่นะไปกินหยังก็เรื่องเพิ่นจังซี่นะ ผมก็นั่นคือข้อเป็นหยังผมจังบ่ให้รับบ่ให้เก็บปลายทางเนาะพี่น้อง ต้องเข้าใจเด้อครับผม คือมันสิเสียทั้งทั้งขึ้นทั้งล่องเลย มันสิเป็นแบบนั้นเออต้องเข้าใจลูกค้าแล้วก็
เข้าใจลูกค้า เข้าใจลูกค้าเพราะเพิ่นพยาน
แม่นบางคนก็ย้านถูกโกงถูกตั๋วเนาะ
ถูกโกงถูกตัว
อันนี้ก็เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่ ออกในป่าหญ้าเนาะเยอะ
ด้านนี้แหละเพิ่นเคยออกหลายค่ะ เราเคยมาเก็บอยู่ด้านเห็ดไข่ จุ่ม
โอ้ยงัวใส่เลยเนาะยาง ที่กินดี
อืมหมานอยู่เนาะ
พอได้อยู่ครับมื้อนี้
มันก็ได้อยู่มานี่ กินกินเห็ดไข่เน่า แต่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบัวใหญ่
แมงแถะ เป็นแหว่งๆนะ
เรื่องอาหารกับหญ้าบ่เบิดแล้วบ่
จุ่มจุ่ม
ไป
โอ้หลายดอกตัว
โอ้นี่โพ่นก็จะผีเนาะ
ไหลลงไปถึง เชิง
ซึ่งมาสิไหลลงลางแล้วเชื่อเห็ด ไม่ดีดอกนี่
ไหล
พี่ เอาดอกพี่ก่อน
เอ้า แม่บ่เห็นเพิ่นเพิ่นออกนะศอกเห็นเนาะ
ตะปนหอมดีเลย
แม่น
ดอกนี้ก็ส่งเขาเนาะ
มันเป็นหลุมตำเจว
เขา
ตามเขา
ดอก มาเลย ดอกแข็งดีเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่น บ่ติดฝน หอนอบเอาแห้งเนาะ บ่มีแดดแรงหอนคัก
ใช่นะ
นี่เห็ดไข่ อ่อนหม่องเพิ่นเผาถ่าน อากาศร้อนอบเอา สิว่าเอาเห็ดก็บ่แม่นนะเห็ดก็บ่เห็นมี
ฝนสิตก เฮ็ดออกห่าง
สิเอาฝนบ่
แต่เฮาก็หมานอยู่เนาะมื้อนี้
เออก็ได้เด้อครับมื้อนี้เฮาก็หาลงไปเรื่อยๆละ เมื่อกี้ก็ย่างไปจนสุดดอยเกือบสุดบ่สุดอะพี่น้อง ก็ย่างลงมาเรื่อยๆละ สองดอกจะหล่นตำปนตำเจียวเลย
แต่หลุนสวเลยเนาะ
เนี่ยไปเห็ดสูงไว้
<laughs> อือหือ แต่เพิ่นยังแข็งดีเนาะค่ะ
แข็งดีอยู่ เพื่อบ่ถือฝน
โอ้แต่แม่นหอม
หอมกรุบไป จุ่มงาม จุ่มงาม
จูมนะดอกบาน จังสีของเนาะ
นี่ โอ้ไปซื้อบ้านกะเลียงก็มีแต่จุ่มจังซี่เลย จุ่มใหญ่ๆ ตะไคร้
บ้านเขาเวอ
ตะไคร้บาน บวกตาบ
มีได้สองดอก
สองดอก ปนแล้ว
ดึงขึ้นเลย
ขายเงาหลาด
จะหล่นต่ำปน จุ่มก็บ่เห็นเพิ่นง่ายๆ
นี่จูบ่ค่อยเห็นกันดอก สองดอกนี่
สองดอกตัว
จูมก็ดอกบาน วางได้บ่
จอย
ดอกบานได้บ่ละดอกบานก็จะเป็นทรงขึ้นลา
โอ้ยบ่ได้ดอกขึ้นล่าง
ขึ้นลา
ตะไคร้เด้อจ้ะ ดอกงามๆเลยเนาะ
มาเลยจะเฮ็ดบานอันนี้เนาะ
แม่น อืม หายครึ่งหนึ่ง
แม่น ได้เวลาออกเด้อครับผม เขาก็ย่างมาถึงบนจอดรถล่ะ เฮ็ดก็ถือว่า ถือว่าหมานเนาะ
ไม่ได้มานอยู่ค่ะ
ครับผม
ส่วนหลายกะ
สุดท้ายก็เป็นดอกบานเพิ่นแหละไข่บาน
ตะไคร้ ค่ะ
จูบแหน่นิดหน่อยเนาะ
เฮ็ดหน้าแหล่น้อยๆเนาะ
แม่นครับผมก็ดีกว่าบ่ได้
ส่วนหลายเป็นตะไคร้เนาะค่ะ
แม่นครับ เพิ่นออกห่างปีนี้ เป็นน้ำฟ้าน้ำฝนเลยพี่น้องฝนบ่ บ่ต่อเนื่องเนาะ
แม่นค่ะคนบ่ต่อเนื่อง
<laughs> คนหาเห็ดก็จะรู้อยู่ดอกว่า เป็นหยังเห็ดจังออกน้อยออกหลายมันเป็นน้ำฟ้าน้ำฝน ปกติมันออกหลายแล้วดอยนี่
จ้ะ
เข้ามาสองปีที่ผ่านมาก็ถือว่าคักขนาดดอยนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ ขออนุญาตพี่น้อง
กลับบ้าน
กลับบ้านพักผ่อนก่อนเด้อมื้อลุยกันใหม่นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องให้ขอบคุณทุกแรงใจนะครับถ้าสนใจเห็ดก็
จ้า
ทักแชทแอดไลน์มาได้เนาะ มาคุยกันได้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ